คือปลาย เขาเรียกคลอง
ครับ
DR 2.8 เชื่อมกัน
DR 2.8เอาเชื่อม
ตรงนั้นถ้ามีประตูอีกสร้างอีกสัก100 ล้าน ไม่เกิน 400 ล้านครับ
ครับ
ผมคิดว่าแก้ปัญหาจังหวัดพิจิตรเนี่ยได้ครึ่งจังหวัด เดี๋ยวผมอาจจะอธิบายให้ฟัง
อืม
เขื่อนประตูระบายน้ำท่าแหเนี่ยถ้ามองก็คล้ายๆกับประตูระบายน้ำของเขื่อนเจ้าพระยาที่ชัยนาทมีประตูน้ำเนี่ยสี่ช่อง
ครับ
เมื่อเกิดอุทกภัย
ครับ
นะครับ เราก็ปล่อยแม่น้ำยมลงแม่น้ำน่าน
อืม
นะครับ ผันแม่น้ำยมลงแม่น้ำน่าน ยามที่เมื่อเกิดภัยแล้ง
ครับ
น้ำแม่น้ำน่านมี เราก็ปั๊มแม่น้ำน่านเนี่ยใส่แม่น้ำยมมา แล้วก็มาหล่อเลี้ยงพี่น้องพิจิตรจะได้ก็คืออำเภอสำงาม อำเภอโพประทับช้าง
ครับ
อำเภอบึงนารางอำเภอโพธิ์ทะเลแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคงไม่ใช่จังหวัดพิจิตรจังหวัดเดียว
ฮะ
ได้ไปถึงอำเภอบางระกำ
อันนี้เป็นโครงการฝัดเวที่ทางกบ ที่ปรึกษาก็คิดอยู่
ไม่ใช่ฝัดเวครับเป็นโครงการที่ทำแก้มลิงเนี่ยผมคิดว่ามองผิดทิศทางเยอะมาก
ครับ
แก้มลิงขุดไปก็ไม่ได้กักเก็บน้ำไว้ใช้
ฮะ
นะฮะเวลาเกิดอุทกภัยก็ยิ่งมาซ้ำเติมใหญ่เลย
อืมอืม
ประตูระบายน้ำผมเรียกประตูระบายน้ำท่าแหดีกว่านะครับยามฤดูแล้งเนี่ยเรียกน่านนะฮะเราสามารถปั๊มน้ำแม่น้ำน่านเนี่ยใส่แม่น้ำยม
ครับ
แล้วก็ ประตูนี้ก็สามารถบังคับน้ำคล้ายๆเขื่อนเจ้าพระยาก็ปล่อยมาไม่ให้แม่น้ำน่านไม่ให้แม่น้ำยมเนี่ย
ฮะ
เกิดภัยแล้ง
ฮะ
ถ้าสร้างได้ผมเรียนเลยว่า แม่น้ำยมเนี่ย เดินข้ามไม่ได้หรอกครับ
อืม
เดินข้ามไม่ได้ครับ
แต่เรื่องนี้ทางจังหวัดรู้ทางชลประทานรู้กบรู้
รู้ครับได้เสนอไปแล้วครับได้เสนอไปแล้วครับส่วนหนึ่ง
เสนอไปแล้ว ในหลักการแล้วเขารับที่จะดำเนินการมากน้อยแค่ไหน
ในหลักการเนี่ย
หรือคิดเห็นต่างยังไง
ในหลักการคิดเห็นต่างก็คือเขาคิดหลายๆวิธีว่าทำยังไงเนี่ยจะแก้ปัญหาแต่ละอำเภอแต่ละอำเภอแต่ของผมเนี่ยแก้ภาพรวมกลุ่มจังหวัดครับ
อืมอืม
กลุ่มจังหวัดเมื่อน้ำแม่น้ำยมเนี่ยนะฮะ
ครับ
ผ่านมาเนี่ยก็สามารถที่จะได้เขาเรียกสูบน้ำด้วยพลังงานไฟฟ้าขึ้นไปแต่ละจุดแต่ละจุดเนี่ยนะครับ แต่ละจุดเนี่ย ผมว่าได้เป็นแสนไร่ครับ แก้ปัญหาเป็นแสนไร่นี่ก็คือแก้ปัญหาในระดับจังหวัดที่ผมเนี่ยได้ลงพื้นที่นะครับแล้วก็ที่เรานั่งอยู่นะครับตำบลทะบัวตรงนี้นะฮะ
อืม ครับ ครับ
จะมีอยู่คลองหนึ่งเขาเรียกคลอง DR7
ฮะ
ในทุกปีเนี่ยถ้าฝนตกนะครับ ประตูระบายน้ำไม่สามารถระบายน้ำลงแม่น้ำน่านได้
อืม
ก็ต้องเสียเงินงบประมาณมากมายนำกระสอบทรายเยอะแยะหมดไปอุด
ครับ
ก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย
อืมอืม
เอางบไปทิ้งเฉยๆแต่ต้องยอมรับครับว่าก่อนพลตรีสนั่นขจรประสาทจะเสียชีวิตนะฮะ
ครับ
ท่านก็ได้ประสานงานงบประมาณมาสร้างประตูเปิดปิดซึ่งผมไปดูที่จังหวัดนครพนมมา
ครับ
ประตูเปิดปิดเขาเรียก DR7 นะครับซึ่งกำลังก่อสร้างอยู่ปลายปี
ฮะ
56 เนี่ยนะครับพื้นที่ตำบลท่าบัวอำเภอโพธิ์ทะเลเนี่ยน้ำจะไม่ท่วม
อืม
แล้วก็ช่วงฤดูแล้งฤดูเนี่ยนะฮะ
ครับ
สามารถปั๊มน้ำจากแม่น้ำน่านซึ่งห่างประมาณสัก 5-6 กิโลปั๊มให้เกษตรกร
อืม
DR7 เนี่ยเดินผ่านประมาณ 70 กิโลจากอำเภอเมือง สามารถปั๊มน้ำไปใช้ได้บางส่วน คิดว่าประมาณสัก 4-5 หมื่นไร่
อันนี้ผ่านอุโมงค์
ไม่ใช่ไม่เขามีคลองอยู่แล้วครับเขาเรียกคลองดีเขาเรียก
อ๋อทำคลอง
DR7
ฮะฮะ
DR7 ก็จะเป็นคล
อืมอืม
องจะดาดด้วย
ครับ
คอนกรีตเนี่ยอยู่ข้างๆดาดคอนกรีตนะครับ สามารถปั๊มน้ำแม่น้ำน่านเนี่ยขึ้นไปให้กับเกษตรกรนะฮะในช่วงของอุทกภัยทุกปีเนี่ย
ครับ
คลองตัวนี้ไม่สามารถระบายน้ำได้ครับ เพราะว่าประตูน้ำเนี่ยมีปัญหา
ฮะ
ไม่สามารถที่จะได้ ปั๊มน้ำออกแม่น้ำน่านได้นะครับ เราสามารถคำนวณได้
ครับ
นี่ก็คือการแก้ปัญหาเขาเรียกระยะปานกลางอย่างน้อยๆครับ ได้ประมาณสัก
ปีนี้ทันไหม
7-8 ปีนี้ทันปลายปี 56 ครับ
ปลายปี56
ปลายปี 56 ทันครับ ถ้าทำเสร็จเนี่ยตรงนี้
อืม
เกษตรกรเนี่ยก็จะได้ ไม่วิตกกังวล
ครับ
เพราะพื้นที่บางพื้นที่เนี่ยปลูกข้าว พื้นที่บางพื้นที่เนี่ยปลูกมะนาว
ครับ
ตอนนี้มะนาวลูกละ5 บาทครับ
อืม
เมื่อมะนาวแพงเนี่ยตรงนี้เขาสามารถทำสวนได้ปลูกข้าวได้
ครับ
แล้วก็คุณภาพชีวิตของคนอำเภอโพธิ์ทะเล
ครับ
ซึ่งอยู่ตำบลท่าบัว เดี๋ยวคุณโดมลงไปดูครับ วันนี้มีเทศกาลสงกรานต์ยังไม่หยุด
อืม
หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส
ฮะฮะ
คุณภาพชีวิตดีกว่าอำเภออื่นแต่ทั้งที่ทั้งนั้นเนี่ยอำเภออื่นไม่ใช่ว่าเราไม่คิดจะแก้ปัญหาแต่ว่า
ครับ สี่ห้าอำเภอที่อยู่นอกเขตชลประทานตรงนี้
ครับน่าสงสารมาก
แก้ยังไง ฮะ
น่าสงสารมาก เพราะว่า
ที่จะมีอ่างเก็บน้ำยมตอนบนยมตอนล่างอันนี้ช่วยได้ไหม
จะช่วยพื้นที่ทางด้าน ทางด้านทิศตะวันออกของแม่น้ำน่านไม่ได้
ครับ
เพราะว่าเป็นพื้นที่สูงมาก
อืม
นะครับ เป็นพื้นที่สูงมาก ตรงนั้นเนี่ยทำนาเขาเรียกทำนาตามธรรมชาติ
ครับ
บางทีทำหลายครั้งได้ครั้งเดียว
อืม
แต่ตรงนี้เนี่ยปี 2552 2553 2500 ระยะ 4-5 ปีที่ผ่านมา 2 ปีทำนาได้ 7 ครั้งครับ 7 ครั้งนะครับ
อืม
เมื่อชาวนาเนี่ยทำนาได้ 2 ปี 7 ครั้งแล้วเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าส่วนหนึ่งรัฐบาลเนี่ยก็คงอยากที่จะได้ลงมาดูซิว่า ผมได้เสนอแนะไปหลายครั้งครับ
ครับ
จังหวัดกำแพงเพชรนะฮะมีน้ำมันเขาเรียกมีน้ำมันเขาเรียก
ฮะ
มี น้ำมันเนี่ยภาษีน้ำมัน ได้ภาษีน้ำมันไปเยอะแยะเลย จังหวัดพิจิตรเนี่ยผมคิดว่าข้าวเนี่ยปลูกได้เนี่ยเป็นลำดับต้นๆของประเทศ
ครับ
ผมก็อยากเรียนรัฐบาลว่านี่ก็คือทรัพย์บนดิน
อืมอืม
ข้าวเนี่ยจังหวัดพิจิตรเนี่ยส่งไปมากมาย
ครับ
ผมคิดว่าน่าจะดูในเรื่องของ การส่งออก
อืม
นะครับ นำวงเงินการส่งออกเนี่ยปรับวงเงินส่งออกมาแล้วก็มาทดแทนพื้นที่ที่เขาทำนาทำรายได้กับประเทศนะฮะก็คือเอารายได้จากการส่งออกบางส่วน
อืม อืม คือเอาภาษี อ่า
มาดูแล1คุณภาพข้าว
อืม
นะฮะ2ดูแลที่เขาเนี่ยสามารถทำรายได้กับประเทศ
ครับ
จังหวัดภูเก็ตเป็นจังหวัดท่องเที่ยวใช่ไหมครับ
อืม
เมื่อมีรายได้มาเท่าไหร่รัฐก็เอาเงินกลับให้จังหวัดภูเก็ตได้พัฒนาเมืองพัทยาก็เช่นกันเมืองท่องเที่ยวใช่ไหมครับ
อืม ครับ
ชาวฝรั่งต่างชาติมาเที่ยวเยอะแยะเงินเข้าพัทยารัฐบาลก็เอาเงินตรงนี้กลับไปให้พัทยาเนี่ยบริหารฉันใดก็ฉันนั้นครับเกษตรกรที่อยู่ในต่างจังหวัดเนี่ย
ครับ
ที่ทำรายได้ให้กับประเทศมากมายเนี่ยภาษีส่งออกเนี่ยผมคิดว่าส่วนหนึ่งเนี่ยน่าจะตัดให้ส่วนหนึ่งเฉพาะพื้นที่ที่ทำรายได้กับประเทศ แล้วพื้นที่ข้างเคียงเนี่ยผม
อันนี้ตั้งเป็นกองทุนได้ไหม
ถ้าเป็นกองทุนก็คงจะต้องแย่งกันแต่ว่า
อืม
ปริมาณข้าวพื้นที่ที่ไหนมีมากแล้วคุณภาพดีให้เขาเนี่ยได้มีกำลังใจกลับมาพัฒนาคุณภาพข้าวและปริมาณข้าวพื้นที่ข้างเคียงก็จะได้ทำตามไปด้วยทีนี้ก็จะแผ่ขยายไปด้วย
ครับ ครับ อืมอืม ครับ
ปัจจุบันเนี่ยนะครับเรียนอย่างนี้ครับว่า ชาวนาเนี่ย ปลูกข้าวเพื่อจำนำ
ครับ
ปลูกข้าวเพื่อจำนำ ถ้าในอนาคตเนี่ยถ้าใครคิดสามารถคิดได้ว่าปลูกข้าว2 เดือนแล้วข้าวสามารถออกมาเป็นเมล็ดได้
ฮะ
รัฐบาลจะเอาเงินตรงไหนมาจำนำนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยข้าวเนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลา3 เดือน
ครับ
นะฮะ3 เดือนเนี่ย เม็ดออกมาเนี่ยคุณภาพข้าวต้องดีด้วยเพราะข้าวส่งไปขายต่างประเทศในการปรับปรุงพันธุ์ข้าวเนี่ยนะครับภาษีส่งออกเนี่ยปรับตันละสัก500อะไรก็ได้
อืม ฮะ
แล้วกลับไปสู่พื้นที่ที่เขาเนี่ย ทำรายได้กับประเทศเนี่ยผมว่าคิดเป็นคนแรกของประเทศไทยครับ
พื้นที่ที่ผลิตออกมา นะครับ
จังหวัดอื่นเอ้ามีน้ำมันพอมีน้ำมันปุ๊บก็ส่งภาษี
อย่างอ้อยพื้นที่นี้เป็นอ้อยพื้นที่นั้นเป็นยางพารานะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับปรับตรงนี้นะครับผมว่าถ้ารัฐบาลคิดอย่างนี้ได้เนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยเกษตรกรก็สามารถที่จะได้ปรับปรุงคุณภาพพันธุ์ข้าวนะครับ
ครับ ครับครับขอทิ้งท้ายฮะช่วงคำถามสุดท้ายก็คือว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องของภัยแล้ง
ทีนี้ ครับ ครับ
นะครับในพื้นที่นอกเขตชลประทาน4-5 อำเภอเนี่ยค่อนข้างหนักทีเดียวทางอบจ.เข้าไปมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหามากน้อยแค่ไหนฮะ
ครับ ครับก็จังหวัดพิจิตรประกาศภัยแล้ง 80% แล้วครับ
ครับ
โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะฮะแล้วก็มีท่านนายอำเภอคือจะต้องทำงานร่วมกันในช่วงนี้เท่าที่ผมทำได้ก็คือ
อืม
เข้าไปจัดตั้งกลุ่มผู้ใช้น้ำนะครับ
ครับ
แล้วก็พื้นที่น้ำบางพื้นที่เนี่ยน้ำยังไหลมาไม่ทันที่กำลังข้าวกำลังตั้งท้อง ผมก็เอาเครื่องสูบน้ำ
ครับ
นะฮะไปตั้งแล้วก็รีบสูบให้น้ำมันไหลเร็วขึ้น
อืมอืม
แล้วก็ให้แพร่กระจายไปพื้นที่ที่กำลังข้าวเขาเรียกข้าวกำลังตั้งท้อง
ครับ
แล้วก็รีบไปประชาสัมพันธ์เสียว่าอย่าเพิ่งปลูกใหม่ถ้าปลูกใหม่แล้วเนี่ยยังไงก็ไม่สามารถจะมีน้ำมาบริหารการจัดการได้
อืม ครับ
ผมแยกนี้คุณโดมฮะ น้ำเนี่ยจะมีสองเรื่องหนึ่งการบริหาร การปล่อยน้ำ
ครับ
นั่นเป็นหน้าที่ของชลประทาน
ครับ
การบริหารการปล่อยน้ำนะฮะ สองการบริหารการจัดการน้ำหลังจากที่เขาปล่อยน้ำมาแล้ว
อืม ครับ
น้ำมีมาเท่าไหร่แล้วเราก็มาช่วยกันบริหาร
ชลประทานอาจจะคำนวณถูกต้องว่าคุณมีพื้นที่ปลูกเนี่ยแต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยมันอาจจะมากกว่า
ใช่ครับ
ใช่ไหมการปล่อยน้ำก็ถูกอาจจะถูกดูดซึมไปแล้วคนไปน้ำก็ลำบาก
ใช่ครับ ไปน้ำด้วยแล้วก็สมมุติว่า
น้ำประปา
มาตรงกลางน้ำเนี่ยนะ
ครับ
พอเห็นน้ำมาปั๊บเนี่ย ความเข้าใจเราต้องยอมรับว่าความเข้าใจของผู้นำกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเขาก็ต้องเอาใจ
ครับ อืม
ชาวบ้าน ก็ตั้งงบไปขุดคลองซอยเข้าไป
อืม
ซอยเข้าไปอีก
ก็โดนสอยตั้งแต่ต้นทาง
ก็คือแบ่งตรงกลางน้ำไปไอ้ตรงปลายน้ำเนี่ยซึ่งทำการตกลงกันแล้วเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะได้ใช้น้ำตามที่ตกลงกันนะครับตรงนี้ผมคิดว่าเป็นส่วนหนึ่งครับที่เราจะต้องทำความเข้าใจว่า
อืมอืม ครับ
พื้นที่เนี่ยมีเท่านี้น้ำมีเท่านี้ถ้าทำมากกว่านี้ยังไงก็มีปัญหาเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ผมคิดว่า
ครับ
จะได้ใช้ ความขยันนะฮะความตั้งใจแล้วก็
ครับ
จะปรึกษาผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกคนนะครับว่าพื้นที่ในจังหวัดพิจิตรเนี่ยนะครับ เราเนี่ยในปัจจุบันเราแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
ครับ
เช่นนำเครื่องสูบน้ำมานะครับแก้ได้เฉพาะภายในไม่
อืม เฉพาะหน้า
ครับ สักประมาณเดือนกว่า
ครับ
หลังจากนี้ไปแล้วเนี่ยนะครับผมก็คงจะต้อง ไป ประสานกับชลประทานทุกเขต
ครับ
นะครับว่าตรงไหนเนี่ยแหล่งน้ำตรงไหน ที่พื้นที่ชลประทานไหลผ่านเนี่ยสามารถจะได้ ให้เกษตรกรเนี่ยทำนาได้เท่าไหร่
อืม
นะครับจะต้องไปขีดวงแล้ว ผมคิดถึงขนาดนั้นครับอยากจะให้ ตรงเนี้ยข้อมูลตรงนี้ไปถึงครูมัธยมครูโรงเรียนด้วย
อืมอืม
ให้นักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้ว่าพื้นที่จังหวัดพิจิตรเนี่ยพื้นที่ใช้น้ำมีเท่าไหร่ให้เขาได้รับรู้ข้อมูลด้วย
ครับ อืม
จะได้บอกคุณพ่อคุณแม่เขา
ครับ
นะฮะอย่างน้อยๆได้รับรู้เพราะว่าทุกคนต้องรู้เรื่องน้ำแล้วนะครับต่อไปนี้เนี่ย
อืม
ใครมาเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดเขตพื้นที่การเกษตรหนึ่งต้องรู้เรื่องน้ำ
ครับ
สองต้องเข้าใจในระบบของการบริหารการจัดการน้ำนะครับสามเนี่ยเราใช้ทรัพยากรงบประมาณมากมายไปขุดคลองขุด แก้มลิง
ครับ
บางครั้งประโยชน์ที่ได้รับเนี่ยผมคิดว่าไม่ตรงต่อ ข้อเท็จจริง
ครับ
นะครับผมจะสรุปอย่างนี้นะครับว่าผมอยากให้ หลายๆท่านได้ทราบข้อมูลนะฮะว่า จังหวัดพิจิตรถ้าเราได้มีประตูระบายน้ำเขาเรียกประตูระบายน้ำท่าแห
ครับ
นะฮะในปัจจุบันเนี่ยใช้ประมาณ300กว่าล้านเนี่ยนะครับและพื้นที่ตรงนั้นก็จะเป็น อะไรพื้นที่สำหรับเพาะพันธุ์ปลา
อืม
แล้วก็ระบายน้ำเป็นบางช่วงบางช่วง เวลาน้ำเกิดอุทกภัยก็ระบายน้ำจากแม่น้ำยมลงแม่น้ำน่านนะครับและทั้งนี้นั้นเนี่ยเรามีแม่น้ำพิจิตรกลางที่พลตรีสนั่นเขาได้มาทำโครงการ
ครับ
127 กิโลเมตร
ครับ
เราสามารถปล่อยแม่น้ำยมลงแม่น้ำพิจิตร
อืม
แม่น้ำพิจิตรเก่านะครับซึ่งอยู่ข้างวัดท่าบัวเนี่ยตรงนี้นะครับเนี่ยแม่น้ำตรงนี้นะเพราะตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเส้นเลือดอีกเส้นเลือดหนึ่งครับที่สามารถหล่อเลี้ยงพี่น้องประชาชนแต่ว่าพื้นที่บางพื้นที่เนี่ยผมเป็นห่วงน้ำอุปโภคบริโภคครับ
เก่า ครับ ครับ
นะฮะเพราะว่าเมื่อฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลน้ำในบ่อตามวัดตามโรงเรียนหรือน้ำพื้นที่เป็นพื้นที่สาธารณประโยชน์เนี่ย
อืม
เริ่มแห้ง แล้วเราจะเอาน้ำตรงไหนอุปโภคบริโภคนี่ก็ต้องวอนเทวดาให้ฝนตกเร็วหน่อยนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่
ครับ เอาอบจ
ผ
ขนน้ำไปช่วยได้ไหม
ม ส่วนหนึ่งก็ต้องขนไปช่วยถ้าเขาเนี่ยมีปัญหาเรื่องน้ำอุปโภคบริโภคนะครับแต่ยิ่งดีฮะเราต้องคุยกับประปาส่วนภูมิภาคด้วย
ครับ อืม ครับ
ขอน้ำที่เขาผลิตแล้วสะอาดด้วยนะฮะ
ครับ
ก็ไปช่วยทีนี้น้ำใต้ดินเนี่ยบางครั้งเนี่ยสูบไปมันก็มีจังหวะที่ มีบ้างไม่มีบ้าง
ครับเป็นน้ำก่อยบ้าง
น้ำปล่อยบ้างก็คงจะต้องเข้ามาวิเคราะห์เยอะแต่สุดท้ายนะครับจังหวัดพิจิตรเนี่ยนะครับถ้าจะแก้ปัญหาได้ ทุกภาคส่วน ต้องคุยกันเป็นรายเดือน
ฮะ
ต่อไปนี้ต้องคุยกันเป็นรายเดือนแล้วต้องยอมรับว่า ในเรื่องของการเมืองเนี่ยต้องเอาวางข้างล่าง
อืมอืม
นะครับเอาปัญหาของคนมา
ครับ
เอาปัญหาของชาวบ้านมา
เอาเรื่องของพี่น้องประชาชนเป็นหลัก
ครับ
การเมืองไว้ที่หลัง
ผมเนี่ย ถึงแม้ว่าผมจะเลือกตั้งได้ประมาณ1 ปีเนี่ย
ครับ
ผมจะต้องเดินพื้นที่ชลประทานก็คือพื้นที่ที่ปล่อยน้ำและพื้นที่นอกชลประทานนะครับเก็บข้อมูลตรงไหนทำได้แล้วก็ทำไปแล้วนะครับ
ครับ อืม
เพราะว่าในนามองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยเรามีเครื่องจักรนะครับมีรถแบ็คโฮนะครับมีรถแบ็คโฮเนี่ยพร้อมที่จะได้ไป เขาเรียกทำตามระบบที่ชลประทานเขาได้ออกแบบ
ครับ
ไม่ใช่ว่าอยู่ๆเนี่ยใครมาร้องขอแล้วผมส่งรถเข้าไปนะครับ
อืม
นี่วันประมาณวันอังคารครับผมจะต้องส่งไปช่วยที่แม่น้ำยมที่อำเภอสามง่าม
ครับ อืม
ตอนนี้ร้องขอมาให้ขุดร่องน้ำ
ครับ
ให้ขุดร่องน้ำมาแล้วก็สูบน้ำขึ้นไปตรงนั้นเป็นการแก้ปัญหา ได้เฉพาะกลุ่มหนึ่ง
อืมเฉพาะพื้นที่
แต่ว่าอีกกลุ่ม เฉพาะอีกกลุ่มหนึ่งแต่อีกกลุ่มหนึ่งย่อมไม่พอใจเพราะว่าน้ำมีไม่เพียงพอ
อืม อืม
นะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ในเรื่องของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเนี่ย ต้องสร้างความเข้าใจให้มากมายเลย
ครับ
ว่าต้นทุนน้ำเนี่ยให้เขาเห็นภาพเลยนะฮะต้นทุนน้ำมีเท่านี้ขุดยังไงไปมันก็ได้เท่านี้มันก็ได้แค่ขวัญกำลังใจครับนะครับปีนี้ผมขอเรียนว่าพี่น้องครับ
ครับ
ในเรื่องของการบริหารการจัดการน้ำสิ่งที่จำเป็นที่สุดของจังหวัดพิจิตรนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุกตำบลนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผมจะเรียกประชุมเร็วๆนี้โดยมีชลประทานมานะครับทำเป็นกลุ่มผู้ใช้น้ำ
ครับ
ให้ข้อมูลกับ ทุกตำบลนะว่าข้อมูลตรงนี้ถ้าเรามาตั้งกติกาตรงนี้แล้วเนี่ยแล้วไปบอกชาวบ้านส่วนหนึ่งนะครับไปบอกชาวบ้านแล้วเนี่ยชาวบ้านก็มีกลุ่มผู้ใช้น้ำ
ครับ อืม
มาทำความเข้าใจกันนะครับเราก็สามารถที่จะได้
ครับ
แก้ปัญหาให้รัฐบาลได้ในระดับหนึ่งครับ
ครับนี่เป็นแนวคิดของคุณชาติชายนะครับนายกอบจ.จังหวัดพิจิตรนะครับรวมถึงการบริหารจัดการนะครับซึ่งส่วนหนึ่งก็ลงมือทำไปแล้วนะครับอีกส่วนหนึ่งเป็นแนวคิดเป็นนโยบายนะครับที่จะต้องไปเสนอส่วนกลางในการที่จะ ขอรับการสนับสนุนหรือขอรับในเรื่องของงบประมาณในการที่จะลงมาดำเนินการทางด้านต่างๆนะครับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณคุณชาติชายมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับแล้วก็หมดเวลาของรายการผู้นำทำจริงแล้วครับเราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ดีครับ